สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแฟนคลับแฟนเพลงของครูนกนะครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ อยู่บ้านเช่นเดิมเช่นเคยนะครับโควิดปิดนานอยู่บ้านนะครับมาบอกเล่าเรื่องปลาคราฟกันนะครับเนื่องจากว่านะครับการเลี้ยงปลาคราฟนะครับต้องอ่า ดูแลนะครับคุณภาพของน้ำนะครับการดูแลคุณภาพของน้ำนะครับก็ต้องมีช่องกรองมีสะดือมี skimmer นะครับครูนกเอี้ยงนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราคุยเรื่องของการ อ่าเราคุยเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับช่องกรอง skimmer นะครับหรือขั้นตอนการดูแลบำรุงรักษาขั้นตอนการล้างนะครับความถี่จำนวนครั้งในการล้างไปแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ การ save น้ำนะครับเพราะว่าการ ดูแลระบบน้ำนะครับในบ่อให้มันใสสะอาดแล้วมีคุณภาพแล้วทำให้ปลาสดชื่นร่าเริงแจ่มใส นะครับไม่เกิดการสะสมหมักหมมของแอมโมเนียไนเตรตขี้ปลาหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆพยายามทำให้น้ำปลาได้น้ำพยายามทำให้ปลาได้น้ำใหม่อยู่เสมอนั้นนะครับมันก็ต้องมีการเพิ่มน้ำนะครับ ปกติแล้วนะครับครูนกนะครับจะเสียค่าน้ำประปาอยู่ที่เดือนละสี่ร้อยบาทนะครับเสีย น้ำประปาอยู่ที่เดือนละสี่ร้อยบาทเป็นค่าใช้จ่ายนะครับทั้งครัวเรือนแล้วก็ที่บ่อปลานะครับด้วยว่าเป็นบ้านนอกด้วยแหละนะครับแต่เราก็มีแนวนโยบายว่าเราอยากลดนะครับเราอยากลดค่าใช้จ่ายเรื่อง น้ำประปานะครับเพราะว่าในบ้านเขาใช้กันครัวเรือนแค่แค่สิบ สี่สิบสามสิบบาทนะครับเขาก็บ่นว่าแพงแล้วแต่ของเรานะสามร้อยสี่ร้อยนะครับอู้ตายนะครับเราแต่เราก็ต้องทำใจเพราะว่าเราเป็นคนเลี้ยงปลาเราก็ต้องอาศัยน้ำนะครับแต่ทีนี้เราจะ save น้ำได้ยังไงนะครับหรือจะทำให้น้ำที่เราทำน้ำล้นทิ้งออกไปนะครับไม่ให้มันเกิดการเสียเปล่านะครับครูนกเอี้ยงนะครับก็เลย จริงๆแล้วมีแนวคิดมานานแล้วล่ะนะครับว่าอยาก save น้ำอยากเอาน้ำที่ เราเอาออกจากบ่อปลานะครับผ่านการใช้งานแล้วนะครับไปทำให้มันเกิดประโยชน์นะครับ แต่มันไม่มีเวลาสักทีนะครับช่วงนี้เราก็มีเวลาแล้วนะครับมีเวลาแล้วแล้วแล้วทำยังไงครับครูนกเอี้ยงนะครับ อยู่ที่มุมหลังบ้านนะครับอยู่ที่มุมหลังบ้านนะครับ แม่กับพ่อนะครับก็ปลูกหญ้าปลูกสวนนะครับ ปลูกหญ้านะครับอยู่หลังบ้านนะครับผักนะครับ นานาชนิดนะครับผักนานาชนิดนะครับ นี่คือสวนหลังบ้านบ้านบ้านครูนกนะครับอันนี้นะครับเป็น พืชผักสวนครัวนะครับพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็มุมนู้นนะครับอ่ามุมนู้นนะครับฝั่งนู้นนะครับเห็นเห็นไหมครับคุณพ่อปลูกหญ้าไว้นะครับคุณพ่อปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวนะครับเราก็เลยว่าคือผักกับหญ้าเนี่ยมันต้องรดน้ำทุกวันอยู่แล้วแล้วทำยังไงเอ่ยนะครับเกิดความเสียดายน้ำนะครับเกิดความเสียดายน้ำเราก็เลย ทำการนะครับ ต่อนะครับ ต่อ ต่อท่อน้ำนะครับทำสามแยกนะครับ เพื่อที่จะดึงน้ำนะครับ เนี่ยครับครูนกเอี้ยงต่อเองนะครับนี่ต่อเองต่อแบบไม่สวยนะครับนะอ่า มันจะมีวาล์วสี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 แดงๆนะคือวาล์วครับ วาล์วฝั่งนี้นะครับ เพื่อให้มันผ่านมาที่บ่อนะครับ วาล์วฝั่งนู้นนะครับ ให้มันตรงไปที่ อ่า สวนหญ้าของคุณพ่อนะครับสวนหญ้าของคุณพ่อนะครับ น้ำนี้มาจากไหนนะครับ ก็มันก็วนมาจากนู่นนะครับ ช่องกรองนะครับ วนมาลงบ่อเหมือนเดิม วนมาลงบ่อเหมือนเดิม แต่ทีเนี้ย เราได้ข้อมูลมาว่า ถ้าเราทำน้ำล้นบ่อยๆ เปิดน้ำใหม่เข้าสม่ำเสมอ อยู่เรื่อยๆ วันเว้นวันหรือทุกวันก็ดีนะครับ น้ำจะใสปลาจะสวยนะครับ แล้วก็สุขภาพของผิวปลามันจะดีนะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับ สวยมากใสมากนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะเราเราทำน้ำล้นเสมอ แต่ถ้าเราทำน้ำล้นแล้วเราก็เสียดายน้ำนะครับ วันนี้ต่อเองเห็นไหมครับ เจิงเจิงอยู่ใต้บ้านนะครับ ต่อไปไหนครับ ต่อไปไหนครับอ่ามาดูกันนะครับ นั่นคือท่อที่ต่อมานะครับ เห็นไหมครับ ท่อ ลอดใต้ใต้บ้านมานะครับ ท่อลอดใต้บ้านมา มาฝั่งไหนครับ ก็มาฝั่งนี้ครับ อ่า มาฝั่งนี้นะครับ นี่ ต่อมาเองครับนี่ ต่อมาเองนะครับ แล้วก็ไปนู่นนะครับ นี่คือสวนหญ้านะครับ เวลามันสูงนะครับ ก็สูงท่วมตอ ต่อต้นมะม่วงเลยนะครับหญ้าครับ เวลามันสูงมันสูงท่วมตอต้นต้นมะม่วงเลย แต่ตอนนี้เกี่ยวไปแล้วนะครับ นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งหญ้าก็จะเริ่มขึ้นมาอีกนะครับหญ้าไปถึงไหนครับ ต่อไปนู่นครับ ยาวไปนู่นนะครับ แล้วก็โค้งไปหลังบ้านนะครับ อ่าก็ พอดีนะครับ ได้ทำให้เกิด ประโยชน์นะครับ ถ้าทิ้งน้ำไปนะครับ เสียดายน้ำแล้วมันก็เจิ่งหลังบ้าน แล้วพ่อก็บ่นว่ามึงทำอะไรทำไมน้ำเจิ่งอะไรเงี้ยนะครับ เออเราก็ เลี้ยงปลามาแปดปีเพิ่งหาจุดลงตัวได้ก็เลยต่อมานะครับ แล้วก็ทำให้มันเกิดนะครับ เป็นการเอาน้ำมาใช้ใหม่รียูสนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ